พี่เมอร์ก
ครับ
พี่เมอร์กทำอะไรอยู่
เล่นรถบังคับ
พี่เมอร์กไปเอามาจากไหนคันนี้
ก็ซื้อมาไง พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
มันเป็นคันใหม่ใช่ไหม
ใช่
ไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นแบบไหนลูก
นี่ไง
เฮ้ยมันคืออะไรอะพี่เมอร์ก
รถบังคับ
รถบังคับพี่เมอร์กตั้งชื่อหรือยังคันนี้ ชื่ออะไรลูก
Speed
อ๋อไหนไหนไหน Speed เนอะสีเขียวเลยเนอะ
นี่ ใช่นี่
สวย
มันจะใส่น้ำด้วย
ไหน
นี่นี่นี่
อ๋อตรงนี้ใส่น้ำได้ด้วยเหรอลูก
ใส่
ใส่น้ำแล้วยังไงต่อลูก
นี่ก็ เห็นเห็นตรงนี้ไหม
ตรงไหนลูกตรงไหน
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
เหรอ
นี่นี่นี่กดตรงนี้
กดนี้ไหน
ไฟนี่
อ๋อมีไฟแล้วมันก็จะออกด้วยใช่ไหมอ่ะไหนพี่เมอร์กลองบังคับเล่นก่อนดิเป็นยังไงแรงไหมโอ้ โหแรงเลยนะเนี่ย
ดิฟอันนี้คะแนนดิฟได้ด้วย
ดิฟไปด้วยไหนอะมันดิฟยังไงเอ้าโอ้โห นี่เอา เฮ้ยหุยแรงเลยนะ
เลนบังคับไม่อยู่
แรงไหม นะ
แรงจนบังคับไม่อยู่
บังคับไม่อยู่
โอ้โหแรงของเขาไม่อยู่เลย
คือต้องที่นี่เห็นนี่ค่อยๆวิ่งไม่ใช่อะไรมันแรงเกินใช่ไหมครับ อะไรลองวิ่งแรงยาวๆ
โอ้ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้รถบังคับคันใหม่สีเขียวสวยเลยชื่ออะไรนะพี่เมอร์ก
ชื่อ Speed
Speed โอ้โหชื่อ
อ้าว
ชื่อสมชื่อเลยนะชื่ออะไรนะความเร็วใช่ไหม ความเร็วความเร็วโอ้โหพี่เมอร์กครับ
ครับ
ไหนพี่พี่เมอร์กรีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคันนี้มันเป็นเป็นถ่านหรือว่าเป็นแบตคันนี้
เป็นเบ็ด
เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมแบตอยู่ตรงนี้เนอะอ๋อ
เบ็ด
แล้วรีโมทล่ะรีโมทเป็นไง อ๋อไหนไหน
เป็นฐานเห็นไหม
เป็น
มันจะมีรูให้ดู
อ๋อเป็นถ่านคันนี้ก็เป็นถ่านเหมือนเดิมนะแต่ว่าในส่วนของรถเนี่ยเป็นแบตนะก็เหมือนกับที่เราเล่นๆกันมาใช่ไหมพี่เมิร์กใช่ไหม
อันนี้อันนี้ที่พ่นน้ำเพื่อนๆใช่
ไหนนี้เหรอลูกแล้วเราจะเติมน้ำตรงไหนนะ
นี่ครับ
ที่พี่เมิร์กบอกตอนแรกอะ
ใช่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 
เปิดตรงนี้เหรอ
เปิด
ตรงนี้
เป็นสัญญาณ
อืมอันนี้เป็นยางแล้วก็เติมน้ำเข้าไปตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
แค่เป็นรูเนี่ยแต่มันก็
อ๋อเติมเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะพ่นออกยังไง
มันก็ตัวนี้
พ่นออกตรงนี้ใช่ไหมทางนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลองเติมน้ำกันไหม นะเติมน้ำแล้วก็วิ่งกันเนอะพี่เมิร์กครับพี่เมิร์กกำลังจะทำอะไรครับ
ครับ เอาน้ำใส่นี่ครับ
อ๋อเหรออ่าไหนเราใส่ตรงไหนครับ
นี่ครับ
นี่ใช่ไหมอ่ะแกะแกะแกะใส่ ใส่ลงไปเลย ไหน ไหนลูก
อุ้ย
โอ้ล้นแล้ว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 
ใครจะไปรู้
เอามาวันนี้มาเอาเป็นฟ้าเป็นฟ้า ฟ้าเป็นฟ้า
อ่ะ
เอาพี่เมิร์กกด
อุ้ย
อุ้ยนี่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 พ่นออกมาเลยโอ้โห อุ้ยเพื่อนๆเห็นไหม โอ้
ดังวิว
เท่เลยอ่ะ อุ้ยวิ่งทีบันไดพ่นเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หมดยังอ้าวหมดแล้วเหรอพี่เมิร์ก
ยังยัง
ยังไม่หมดใช่ไหมไปเอาวิ่งดิพี่เมิร์กลองวิ่งดู
โอ้ยเย็นอ่ะ
เหมือนกันเจ็ตเลยอ่ะ ยังไงพี่โอ้ยยิงยิงวิ่งยิงออกพี่เมิร์ก
นี่รถเดี๋ยวจอดให้ดู
โอ้ไหนดูดิ นี่นี่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้โหเพื่อนๆเดี๋ยวเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
โอ้ยยินอ่ะยินอ่ะ
โอ้เย็นด้วยเหรอ
ใช่ยินมาก
เออเย็นเย็นเย็นนี่เป็นไอน้ำเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมไอน้ำเกาะข้างหลังเลย
เขาจะเอาไว้ตรงนี้
ไหนโอ้ยพี่เมอร์ต้องเติมอีกมั้งเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เมอร์ครับ
ครับ
เราวิ่งในบ้านอ่ะมันลื่นไปวิ่งข้างนอกกันไหม อ่ะไปลองดูไปไปไป เอาแล้วไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นวิ่งกลับมา เร็วไปแล้วครับไปแล้วที่เดิมที่เดิมพี่เมอร์ที่เดิมไปฝั่งนู้น ไปถึงเส้นวนเร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วครับเอาเอาเอาติดแล้วโอ้ยโอ้ยเทอร์โบยังทำงาน โอ้โหโอ้โห โอ้ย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 
หนูอยาก
พี่เมอร์วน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  วนวนวนพี่เมอร์วน วนกลับมาแล้วพี่เมอร์
ไปข้างเราเลย
ลงมายัง เฮ้ยเฮ้ยมีรถไหมมีรถไหมเอาเอาเอา มากลับกลับมาหาเราดิ เอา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 เฮ้ย โอ้ยมากลับกลับมาหาเราดิ
ได้อยู่แล้ว
ถึงยังถึงยังถึงแล้วเรียบร้อยโอเค
ป๊าป๊า
ครับ
หนูจะให้รถป๊าหนูอยากให้รถขึ้น
ครับ
ขึ้นตอนนั้น
ตรงไหน
วนมาหารถนี่
ไหนตรงไหน
ได้ไหม
โอ้ยสัญญาณจะถึงไหมเนาะพี่เมิร์กอ่ะลองดูไปพี่เมิร์ก เอา เอากับเบี้ยวเอาเข้าป่า รถเข้าป่าครับ
เข้าป่า
จะถึงไหมเนี่ย เอาไหม เอาไป เอ๊ะ เอาเอาพี่เมิร์กพี่เมิร์กได้ไหม พี่เมิร์กได้ไหม ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
สัญญาณไม่ถึงนะมั้งพี่เมิร์ก
ไปยังถึงมั้ง
เอาเร็วๆดิขึ้นดิ เอาโอ้โห
ไม่ไหว
เอาได้ไหม
ไม่ไหว
พี่เมิร์กเอาขึ้นมาดิเร็วๆบังคับขึ้นมาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง เฮ้ยได้อยู่นะไงเร็วๆเร็วมา เฮ้ยได้แล้วพี่เมิร์ก โอ้โหโอ้โหเอาแล้วบังคับยังไง บังคับยังไงมาแล้วโอ้ยพี่เมิร์กเก่งยังไงทำได้ด้วยโอ้ยภารกิจสำเร็จเอ้ยพี่เมิร์ก เอามาเอามาพี่เมิร์กออกมาออกมา เอามาตรงนี้เออ ไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหสุดยอดมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
ลงตรงนี้เลย
ปึ๊บ เอ้ยพี่เมิร์ก พี่เมิร์กครับ เนาะโดนอะไรลูกนั่นเหรอพี่เมิร์ก เราไปเรียกน้องเมฆมาเล่นด้วยไหม เอาไหมไปไปตามน้องเมฆกันไปไปเร็ว โอ้ยระวัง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  โอ้โห โอ้ระวังระวังลูกระวัง ระวังลูกโอ้ดีเนี่ย <laughs> คุณลุงมาช้าเออลูกระวังระวัง นี่ น้องๆมาเล่นสเก็ตริมถนนเลยนะ โอ้โหระวังลูกระวังระวัง โอ้ดูคนพี่ฮะเล่นอย่างเก่งเลยน้องคนน้องก็เล่นตามแล้ว นี่คนน้องเล่นเก่งใช้ได้เลยนะพี่เบิร์คครับน้องเมกมาแล้วน้องเมกครับ น้องเมกครับ น้องเมกเล่นเป็นไหมลูก เล่นเป็นด้วยอ่ะพี่เมิร์กครับพี่เมิร์กสอนน้องเล่นหน่อยเร็ว มาเลยอ่ะเปิดเปิดเปิดรถ นะอ่ะน้องเมกบังคับยังไงลูกเมกบังคับช่วยกันช่วยกันช่วยกันบังคับยังไง สอนน้องกันเลยเออเก่งมากพี่เมิร์กกันแหละไหนอุ้ยเดินหน้าได้ด้วย อ่ะไหนไหนไหนอ่ะน้องเมกกดบ้างลูก กดดิกดกดกดดิไหนกดเด้อนี่โอ้เราไปดูเลยอ่าถอยหลังถอยหลังถอยหลังไงสอนน้องหน่อย อ่ะน้องถอยหลัง มามาเลี้ยวมาพี่เมิร์กเลี้ยวด้วย เลี้ยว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  ไหนเล่นยังไงเอาเดินหน้าดิ เดินหน้าเร็ว เอาน้องเมฆไปอยู่นู่นแล้วเอาพี่เมิร์กไปช่วยน้องหน่อย
ไม่ได้
ไหนช่วยยังไง ไหนเอาพี่น้องไปช่วยกันแล้วครับ พี่เมิร์กน้องเมฆโอ้มาแล้วมาแล้วมานี่แล้วโอ้ยมานี่เร็วมานี่เร็วอยู่ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้โอ้น้องเมฆถอยหลังอย่างเดียวเลยล่ะเดินหน้าหน่อยโอ้ยโอ้ย
ไปกดให้น้องหน่อยดิไปกดให้น้องหน่อยไปช่วยน้องหน่อยเดี๋ยวเดินได้ยังไง
เดี๋ยวได้ยังไงสอนน้องหน่อยสอนน้องลูกสอนน้อง อ้าวติดอะไร
ติดอะมั้ง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วน้องเมฆอุ้ย อุ้ยตกใจตกใจ ตกใจเอาเอากดยังไงอะสอนลูกน้องเลยเอากด อุ้ยอุ้ยมาแล้ว นี่ เออกดด้วยกดด้วยอันนี้เทอร์โบเป็นไงเราพี่เมิร์กสองกดสองกดเทอร์โบด้วย โอ้ นี่โอ้ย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  พี่เมิร์ก พี่เมิร์กไปเอารถคันใหญ่มาเล่นไหม เออ อาสลับกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่เมิร์กไปเอาบิ๊กฟุตมาเล่นนะครับส่วนน้องจะให้เล่นพี่ Speed ไปอ่าไป โอ้โห
ใหญ่ไปแล้ว
โอ้คันใหญ่มาแล้วนี่นะครับบิ๊กฟุตคันนี้ โอ้อันนี้อันนี้พี่เมิร์กปรับ speed เป็นต่ำยัง อ๋อปรับแล้วใช่ไหมอันไหนลองวิ่งดูสิเออนี่แหละนี่แหละเราวิ่งในบ้านนะครับต้องใช้ speed น้อยๆหน่อยถ้าเกิดวิ่งแรงๆเนี่ยไม่ไหวนะครับอันนี้มันแรงมากอันนี้ ห้าสิบกิโลเมตรได้เลยนะคันนี้ แรงมากนะครับ อ๋อ ดูดู เอาน้องเมฆน้องเมฆเขาให้บังคับลูกไม่ใช่สายรถแบบนั้น นี่พี่เมิร์กพี่เมิร์กเอาคันนี้มาเล่นนะครับ อ๋อหนอหนอหนอ หนอ ไหน
รถจอดเติมน้ำมั่น
นี เฮ้ยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของเราเลยนะครับ
ใช่เป็นเป็นลูกพี่
ระบบ servo นะครับ
เป็นลูกพี่เลย
ลุยได้ ลุยได้ฤดูหนาวครับ โอเคลูกอ่ะมาบังคับมาบังคับมาน้องเมฆบังคับมา โอ้โหตกใจเจอกันใหญ่ตกใจแล้ว โอ้หนีแล้วหนีแล้วไปไหนลูกไปไหน
อันใหญ่
อ่านี่อ่าวางลูกโอ้ โอ้น้องเมฆเสียงดังเลยชอบใจไหมลูกชอบไหมครับชอบไหมน้องเมฆชอบไหม อันนี้โอ้โหพี่เมอร์กมาพี่เมอร์กมาพี่เมอร์กพี่เมอร์กเล่นคันใหญ่ โอ้โห โอ้ชอบใจ โอ้โห โอ้อะขยับให้น้องหน่อยเอาพี่เมอร์กไป นี่พี่เมอร์กเล่นชิวๆเลยครับอยู่ในบ้านนี่ พี่เมอร์กบังคับง่ายไหม
ง่ายครับ
เนอะเลี้ยวก็ง่ายนะ servo สุดยอดเลยนะครับนี่มีไฟติดด้วย เออเอาน้องเมฆ น้องเมฆยังไงลูกเอาหนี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  เอาพี่เมิร์กทำไมไฟมันกระพริบอะลูก
รู้หนูปรับจากนี้มันก็
เอาปรับละไหนไหนดูสิปรับยังไงอะ
นี่ไงนี่ไง
เอาปรับยังไงลูก
เนี่ย
กดปุ๊บอ๋อมันปิดไฟเปิดไฟได้ด้วยเนอะโอ้ฟังก์ชันนี้ป๊าป๊าก็ลืมไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะพี่เมิร์ก เดี๋ยวเราลองเอาไปบังคับข้างนอกสักทีหนึ่งดีกว่าไป
เอาเพลงเลยนะ
ไปไปไปทีหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวได้พี่เมิร์กเล่น
โอ้
แบบ top speed สูงสุด
ป๊าป๊า หนูอยากขี่เวเนี่ย
เอาเร็วๆพี่เมิร์กเร็ว เอาพี่เมิร์กกดเลย ไม่มีรถอู้อู้พี่เมิร์กพี่เมิร์กกลับมาดิ พี่เมิร์กลงมากลับมาเร็ว อู้อุ้ย โคตรแรงเป็นไงแล้วเหวอเลยเหวอเลยเหรอแล้วเหวอเลยทีนึง พร้อมยังพร้อมยัง ดูรถดูรถก่อนรถรถมีไหม รถไม่มีพี่เมิร์ก
ป๊าป๊าไปอยู่ฝั่งหนูแล้วนะ
ไปไปเมิร์กหนึ่งเร็วๆหนึ่งสองสามอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เบรกอะไรกันถนนเร็วกลับมาเร็วเร็วกลับมาดิโอ้โอ้ยโอ้ย พี่เมิร์กพี่เมิร์กเล่นชนด่าเลยกลัวสองสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปนู่นเลยพี่เมิร์กบังคับไปนู่นเลย เข้าไป ไปแล้วครับอุ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยกลับมากลับมาไปเมิร์กกลับมาดู เฮ้ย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 บังคับอะไรอย่างนั้นล่ะเฮ้ย โอ้ย
ได้ยินกระโดดเลย
โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยพี่เมิร์กพี่เมิร์กเข้ามา พอก่อน ไปแล้วครับ